เป็น Ark ทั้งหลายนะครับผมนี่อยู่กับผม Pzero1 ch ซึ่งวันนี้ผมจะมาจับแร็ปเตอร์กันนะครับผมไม่ใช่ไอตัวนี้นะที่ผมกำลังมองหน้าไม่ใช่นะอันนี้เป็นเวอร์ชันเล็ก เวอร์ชันเล็ก ซึ่งการจับแร็ปเตอร์เนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะ ปานกลาง ผมเคยจับมันแล้วแหละแต่ มันตายใช่มันตาย ซึ่งวันนี้ผมจะมาจับอีกครั้งหนึ่ง นะ จะเป็นยังไงป้าซึ่งการจับแรปเตอร์ในครั้งนี้เนี่ย เราจะเป็นการจับแบบว่าใช้โบล่าไม่ใช้ยาสลบนะครับผมเพราะว่าไม่มียาสลบใช่ไม่มียาสลบ เบอร์รี่ไม่พอด้วยเบอร์รี่ดำไม่พอ ซึ่ง การจะทำยาสลบต้องมีเบอร์รี่ดำกับ เนื้อเน่า ซึ่งเบอร์รี่ดำไม่ค่อยมีเบอร์รี่ดำขาดแคลน มากเลยช่วงนี้ มีนิดเดียวเอง เบอร์รี่ดำเนี่ยก็มีอยู่กระติ๊ดเดียว ก็เลยทำยาก นะ ซึ่ง การที่จะทำยาสลบได้มันเป็นเรื่องที่แบบว่ายากมากก็เลยไม่อยากทำเพราะขี้เกียจ ประมาณนั้น โอเคไปเริ่มจับกันเลย ซึ่ง แรปเตอร์เนี่ยมันจะเจอได้ตาม เกือบทุก map เลยนะถึงประมาณ ทุกพื้นที่ ส่วนที่ผมเจอ แรปเตอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นแบบว่าถ้าไปอีกฝั่งนึงก็จะเจอเลย หรือเปล่าเพราะผมเคยเจอไปแล้ว นะ ลูกดอกยาสลบผมมีกี่อันวะมี12อันไม่น่าพอ เลยเอากระบองกับโบล่ามาเนี่ยแหละมันจะได้คุ้มกว่า ถ้าเจอแรปเตอร์ก็ถ้ามันจับยากก็เอาอันนี้แหละเอายาสลบยิงใส่แล้วก็โบล่าขว้างใส่เลย โอเค แต่ไปตอนอยู่ชายหาด
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนผมเจอ supply ว่ะ เปิดดูสักหน่อยแล้วกัน คืออะไรวะ เปิด เฮ้ย flare gun เหรอ เอ๊เจอ flare gun โอเคก็ดีอยู่ ไม่ต้อง craft flare gun มันช่วยอะไรวะอยากรู้ ซึ่งในแถวนี้แหละมันมีแรปเตอร์อยู่แล้วก็มีลูกพี่ใหญ่เต็มไปหมดเลย เฮ้ย ไอตัวบินได้ใช่ไหมเวอร์ชัน หงอนใหญ่ ใช่ตัวนี้กันหาเรื่อง หาเรื่องผิดคนแล้วไอ้หนู โอเค ซึ่งแถวนี้แหละมันมีแรปเตอร์แต่แถวนี้ที่ผมจับไว้อะ ไม่ใช่ไอ้พวกนั้นนะไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยไอตัวบินได้อะอยากจับว่ะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอานะนั่นไงลูกพี่ใหญ่หนึ่งตัวอยู่ตรงนั้นไง ซึ่งผมมาจับแรปเตอร์ไม่ได้จับตัวอะไรใหญ่ๆแบบนี้ ซึ่งเอ้ยไอตัวบินได้อย่างนั้นนะมันอยากจับอะ โอ้ยเอ้ยโดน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  เทพจาราใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอา อะไรวะอะไรของพวกมึงวะ โดนอะไรกัดวะ หาเรื่องไอ้นี่หาเรื่อง อะไรเทพจารา ชื่อแปลกจังวะ สรุปทีเธอ เอาไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เอา มันสลบหรืออะไร มันสลบหรือว่าอะไรวะ ไม่เจอเลยอะแรปเตอร์แถวนี้มันน่าจะเจอสิ ไม่ใช่ไม่เจอ เฮ้ยแถวนี้ไม่เคยมาเลยวะ สำรวจหน่อยแล้วกัน เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ฆ่ามัน เฮ้ย อ๋อแล้วว่าแต่ตัวอะไร
A few moments later.
เฮ้ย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 นี่ลูกพี่ใหญ่ ไม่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 ได้ไม่ได้ ลูกพี่ใหญ่แบบนี้ผมก็หนีดิ ไม่ลงไปต้องใช้ระบบต่อยาสลบนี่